สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกับแม่นกน้องโปรแกรมกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
รู้ไหมวันนี้เราจะมารีวิวอะไร
ทำอะไรกันดีครับวันนี้
รูบิกอะไรครับที่มันแกะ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  รู้ไหมครับรูบิก รู้ไหมครับเฉลยรูบิกเปลี่ยนร่างนี่ครับสั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ครับคู่มือของเขา
ญี่ปุ่นหรือจีนครับ
ไม่รู้ครับมันเป็น
สั่งจากไทยครับ
อ๋อ สั่งจากไทยเป็นภาษาจีนครับ นี่ครับ เขาไม่มีคู่มือให้บอกนะครับ ทิ้งไปเลยครับ นี่นะครับรูบิกตัวของเขา นี่ครับ เขาจะแปลงร่างได้เท่านี้ครับ
เป็นรูบิกกระดาษใช่ไหมครับ
นี่ครับมีหลายใช่ครับถ้าเกิดโดนน้ำสติกเกอร์ของเขาจะหลุดครับนี่นะครับอลังการมากอุ๊ เฮ้ยรูบิกหายไปไหนครับทุกคนรอเลยครับอยู่นี่ครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นมุมนี้ไหมครับ แล้วเราก็ค่อยๆแกะใช่ไหมครับก็จะได้ออกมาเป็นรูปดาว นี่นะครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นรูปดาว <coughs> ทุกคนมันหล่น โอ้ ทุกคนเห็นรูปดาวใช่ไหมครับ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับดาว
สตูนเฮ่ star เฮ่ถูกแล้ว star นั้นเพื่อนชื่อเพื่อนผมที่โรงเรียนนะ
ครับรูปอะไรเป็นบ้างครับ
ดาวแล้วก็อีกรูปหนึ่งแบบนี้นะครับกางออกมา เสร็จแล้วใช่ไหม ครับแล้วก็กางออกมา ก็เหมือนเดิมเลยครับกางออกมาให้หมด ก็จะได้รูปนี้ครับ ข้างหลังก็ถ้าใครมีรูบิกแบบนี้ใช่ไหมครับสามารถก็ใส่ไว้ได้เลยผมมีรูบิกอันนี้อันเดียวครับ ลาก่อนครับผมทำได้แค่2แบบสวัสดีคร
เดี๋ยวั
บ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย กี่ตัว